สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับโจ้นะคะ ตอนนี้นะคะโจ้ก็นั่งอยู่ภายในนะคะ Honda Accord รุ่น จี สิบ ค่ะ Generation ใหม่นะคะ ที่วันนี้จะมารีวิวให้ทุกๆคนได้ชมกันนะคะ บอกเลยว่าเข้ามานั่งแล้วเนี่ย สปอร์ตดูหรูหรานะคะ แล้วก็เทคโนโลยีทันสมัยค่ะ กับ Generation ใหม่นะคะ ที่เรียกว่า จี สิบ คันนี้ค่ะ ไมล์เพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย กิโลนะคะ และที่สำคัญอายุรถเพียงแค่ เจ็ด เดือนเท่านั้นค่ะ สวยและใหม่มากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมรีวิวคันนี้กันจากด้านนอกนะคะ ใน Accord จี สิบ Generation ใหม่นะคะ กระจังหน้าเนี่ยดีไซน์ใหม่โฉมใหม่แบบชนช็อปแบบนี้เลยค่ะ ตัวรถยังเป็นป้ายแดงนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกค่ะ ล้ออัลลอยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ในรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะคะ ตัวรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยเพียงแค่ ห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ กระจกมองข้างค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมกับกล้อง Honda Lane Watch ค่ะ มือเปิดนะคะเป็นแบบ Smart Entry ค่ะ ตัวรถนะคะ โครงสร้างหลังคาเนี่ย slope ด้านหลังนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามค่ะ ไฟท้ายเป็นดีไซน์ใหม่แบบ แอล อี ดี นะคะ ด้านหลังเนี่ยสามารถเก็บสัมภาระถุงกอล์ฟได้ถึง สี่ ใบเลยค่ะ มีความจุขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในด้านในกันนะคะ กลับมาภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในตกแต่งเป็นสีดำค่ะ เบาะสปอร์ตนะคะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ มาพร้อมจอทัชสกรีนแบบ แปด นิ้วนะคะ รองรับแอปพลิเคชันนะคะ สมาร์ทโฟนนะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Apple นะคะ สามารถสั่งการด้วย Siri นะคะคำสั่งเสียงนั่นเอง แอร์ดิจิตอลนะคะ แยกเป็น Dual Zone ค่ะ ซ้ายขวา เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ มีทั้งโหมด Econ นะคะ ประหยัดพลังงานสูงสุดเลยค่ะ สามารถรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วย แล้วก็โหมดสปอร์ตนะคะ เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มาพร้อมกับ Paddle Shift แล้วก็ Cruise Control ค่ะ ไมล์น้อยมาก ๆ ค่ะ เพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย กิโลนะคะ แล้วก็หน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ค่ะ เป็นแบบขนาด แปด นิ้วนะคะ ม่านนิรภัยนะคะ มีทั้งหมด หก ตำแหน่งค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สวยสปอร์ตสมฐานะมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันด้านหลังกันนะคะ ภายในด้านหลังนะคะ ถึงแม้รถจะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ หลังคามีความ slope แต่เข้ามานั่งแล้วเนี่ยยังให้อารมณ์สปอร์ตก็จริงนะคะ แต่ภายในกว้างขวางนั่งสบายค่ะ แล้วก็มีจุดติดตั้งคาร์ซีททั้ง สอง จุดนะคะ เบาะหลังสามารถปรับได้ แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ แอร์ก็มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ ระบบความปลอดภัยสำหรับ Accord จี สิบ นะคะ มีมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะระบบช่วงล่างนะคะ แล้วก็ตรวจจับนะคะ เกี่ยวกับสมรรถนะของคนขับนะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านข้าง กล้องด้านหลังสามารถปรับได้ สาม ระดับค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเครื่องยนต์นะคะ ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่กันค่ะ ในส่วนเครื่องยนต์ของ Honda Accord นะคะ จี สิบ หนึ่งจุดห้า Turbo EL ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนาภายใต้ Earth Dream Technology นะคะ ให้อัตราการเร่งสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ เคลมว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรเลยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ ให้อัตราเร่งที่ดีมากๆค่ะ ถึงแม้จะเป็นเครื่องเล็กนะคะ แต่บอกเลยว่าจิ๋วแจ๋วแบบนี้เนี่ยเหมาะสมกับราคาแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเราจะจัดจำหน่ายในราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สวยใหม่นะคะ รอลูกค้ามาจับจองเป็นเจ้าของ ไมล์น้อยไมล์แท้เพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย กิโลนะคะ แล้วก็warranty ยาวๆ เข้าศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศไทยนะคะ สวยเดิมใหม่ทุกชิ้นแบบนี้ค่ะ ติดต่อโจ้ได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หก แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สภาพนางฟ้าแบบนี้มีที่ Bestservice แน่นอนค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ